ภาพของผู้ประท้วงสนับสนุนนายโดนัลด์ ทรัมป์บุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาเป็นภาพที่หลายคนแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับว่าเกิดขึ้นในสหรัฐ แต่นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้ว และเป็นสถานการณ์ที่กำลังปะทุหลังจากที่สุมไฟความขัดแย้งมาไม่ต่ำกว่า สอง เดือน แต่ก่อนที่เราจะย้อนต้นตอเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เรามาสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดก่อน ผู้สนับสนุนนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนัดหมายกันครับ รวมตัวกันที่บริเวณอาคารรัฐสภาสหรัฐ เพื่อแสดงพลังคัดค้านผลการเลือกตั้งที่สภาคองเกรส รับรองผลการเลือกตั้งล่าสุด ให้นายโจ ไบเดนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป การประท้วงครั้งนี้ถูกเรียกว่า Save America March นะครับ โดยประธานาธิบดีทรัมป์เป็นฝ่ายสนับสนุนการประท้วงในครั้งนี้อย่างชัดเจน และก็เป็นผู้ที่ขึ้นปราศัยต่อหน้าผู้ประท้วงที่มารวมตัวกันด้วย โดยในตอนหนึ่งเขาอ้างนะครับว่าเขาจะไม่ยอมแพ้กับการเลือกตั้งที่คะแนนของเขาถูกขโมยไป การประท้วงทวีความดุเดือดมากขึ้นครับ เมื่อผู้ประท้วงตัดสินใจบุกเข้าไปยังอาคารรัฐสภา ขณะที่สมาชิกสภาคองเกรสกำลังทำหน้าที่รับรองผลการเลือกตั้ง ภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์ คือผู้ประท้วงทุบกระจกบุกเข้าไปในห้องทำงานของสมาชิกรัฐสภา หรือสิ่งของต่างๆ เช่นเดียวกับที่บางส่วนบุกเข้าไปยังห้องประชุมรัฐสภา ซึ่งเป็นห้องสำหรับใช้รับรองผลการเลือกตั้งด้วย ความวุ่นวายทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาระงับเหตุที่ผู้ชุมนุมบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภานะครับ นายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตันต้องประกาศเคอร์ฟิว รวมทั้งมีการนำเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ กองกำลังพิทักษ์ชาติ เข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการระงับเหตุด้วย ส่วนสมาชิกรัฐสภาซึ่งกำลังทำงานกันอยู่ เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพกันอย่างจ้าละหวั่นเลยทีเดียว โดยมีรายงานนะครับว่าสมาชิกรัฐสภาคนสำคัญสำคัญต้องลงไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อลงอุโมงค์ออกจากอาคาร โดยเจ้าหน้าที่ที่พาไปนั้นมีอาวุธติดมือไปด้วยเพื่อความปลอดภัยครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นคำถามที่ตามมานะครับว่าอเมริกามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร อย่างที่บอกไปนะครับว่าความขัดแย้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นผลมาจากการสุมไฟความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า สอง เดือนแล้ว สอง เดือนที่ว่ามีหมุดหมายมาจากวันที่ สาม พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วครับ วันนั้นเป็นวันเลือกตั้งทั่วไปของสหรัฐ และผลการเลือกตั้งทั่วไปในวันนั้นก็ชี้นะครับว่านายโจ ไบเดนสามารถเอาชนะนายโดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปได้ ภายใต้ความล่าช้าในการนับคะแนนในหลายรัฐรวมไปถึงผลคะแนนที่พลิกมาเป็นของนายโจไบเดนในตอนหลังนะครับทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวหาการเลือกตั้งในครั้งนั้นว่ามีการโกงเกิดขึ้นพร้อมย้ำกับผู้สนับสนุนนะครับว่าถ้าไม่มีการโกงเลือกตั้งเขาจะเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนถล่มทลาย การเลือกตั้งสหรัฐนั้นทุกคนรู้ดีครับว่ามีความซับซ้อนมากกว่าแค่วันเลือกตั้งและผลการเลือกตั้งเมื่อผลการเลือกตั้งสิ้นสุดแล้วยังไม่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดกระบวนการการเลือกตั้งนะครับเพราะการเลือกตั้งสหรัฐนั้นเป็นการเลือกโดยใช้ระบบผู้แทนแต่ละรัฐจะมีคนที่เรียกว่าเป็นคณะผู้เลือกตั้งเพื่อทำหน้าที่เลือกประธานาธิบดีต่อในลำดับต่อไป ซึ่งภาพของคณะผู้เลือกตั้งที่ไปลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีสหรัฐก็เกิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและคณะผู้เลือกตั้งก็ยืนยันนะครับว่านายโจไบเดนชนะเลือกตั้งและควรที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป แต่กระบวนการสุดท้ายที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องราวในวันนี้คือการที่สภาคองเกรสจะต้องมีมติรับรองคะแนนจากคณะผู้เลือกตั้งที่ลงคะแนนไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองครับกระบวนการนี้ถือได้ว่าเป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะครับในการยืนยันว่านายโจไบเดนชนะเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งถ้าเป็นสถานการณ์ตามปกติแล้วการรับรองผลการเลือกตั้งโดยสภาคองเกรสนั้นจะมีลักษณะไม่ต่างจากพิธีกรรมเลยครับแต่ไม่ใช่กับวันนี้แน่นอนเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์ย้ำกับผู้สนับสนุนมาโดยตลอดว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมามีการโกงเกิดขึ้น ในกระบวนการลงมติรับรองผลการเลือกตั้งในสภาคองเกรสนี้เองนะครับที่ทำให้ก่อนหน้านี้นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐพยายามกดดันให้นายไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีสหรัฐใช้อำนาจในฐานะรองประธานาธิบดีล้มการเลือกตั้งในขั้นตอนลงมติรับรองให้ได้แต่ดูเหมือนว่ารองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์นั้นจะไม่เอาด้วยนะครับและสุดท้ายก็เห็นผลตามที่หลายคนเห็นนายไมค์เพนซ์ร่วมประกาศลงมติรับรองให้นายโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป ขณะที่สมาชิกสภาจากพรรครีพับลิกันพรรคเดียวกับประธานาธิบดีทรัมป์แท้ๆหลายคนเองก็แสดงความเห็นที่แตกต่างจากประธานาธิบดีทรัมป์อย่างสิ้นเชิงนะครับพร้อมยืนยันว่าจะไม่ขัดขวางการเลือกตั้งในครั้งนี้ ทั้งหมดนี้เองครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ผู้สนับสนุนของนายโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจบุกเข้าไปในสภาเพื่อที่จะยับยั้งการลงมติรับรองผลการเลือกตั้งด้วยตัวเอง ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวันนี้หลายฝ่ายทั้งฝ่ายตรงข้ามกับประธานาธิบดีทรัมป์หรือแม้กระทั่งฝ่ายเดียวกับประธานาธิบดีทรัมป์เองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าความผิดทั้งหมดมีสาเหตุมาจากประธานาธิบดีทรัมป์เองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวโดยไร้หลักฐานกล่าวโดยเลื่อนลอยมาตลอดนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมามีการโกงเกิดขึ้นนายโจ ไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุนะครับว่านี่เป็นช่วงเวลาที่มืดมนทำให้เขารู้สึกช็อกและเสียใจโดยการกระทำเหล่านี้เป็นฝีมือของพวกสุดโต่งไม่ได้สะท้อนถึงอเมริกาที่แท้จริงและที่สำคัญนายโจ ไบเดนบอกนะครับว่านี่ไม่ใช่การประท้วงแต่เป็นการก่อกบฏ เช่นเดียวกับนายบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐที่ออกแถลงการระบุว่าประวัติศาสตร์จะจารึกเหตุการณ์ในวันนี้โดยเป็นความรุนแรงของประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ครับที่โกหกโดยไม่มีเหตุผลเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าละอายของประเทศพร้อมเรียกร้องให้สมาชิกพรรครีพับลิกันเลือกแนวทางที่ถูกต้องเพื่ออเมริกา หรือแม้กระทั่งนายไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐของรัฐบาลทรัมป์เองนะครับที่ได้ออกแถลงการอย่างเป็นทางการระบุว่าการบุกรัฐสภาสหรัฐในวันนี้เป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้การทำผิดกฎหมายและการก่อความไม่สงบที่สหรัฐและทั่วโลกเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้เลยและจะต้องดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดที่มีส่วนก่อความไม่สงบในครั้งนี้ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในอเมริกาวันนี้สะท้อนภาพที่ชัดเจนว่าสังคมอเมริกันกำลังแตกร้าวอย่างหนัก นักประวัติศาสตร์บอกนะครับว่าการบุกเข้าไปที่อาคารรัฐสภาสหรัฐในวันนี้สร้างความเสียหายให้กับอาคารรัฐสภาสหรัฐมากที่สุดนับตั้งแต่ถูกกองทัพอังกฤษเผาเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเมื่อ สองร้อยเจ็ด ปีที่แล้ว แต่สิ่งที่รุนแรงมากกว่าความเสียหายของอาคารคือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในวันนี้กำลังจะเป็นบททดสอบสำคัญของนายโจ ไบเดนตลอดวาระการดำรงตำแหน่ง สี่ ปีข้างหน้านะครับว่านายโจ ไบเดนจะสามารถนำพาเอกภาพของชาวอเมริกันกลับคืนมาได้เหมือนเดิมหรือไม่ครับ